จริงๆคนพวกนี้มันสมควรตาย นี่คือคำพูดของจอนนี่มือปราบนะครับหรือว่าดาบตำรวจยุทธพงศ์ ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งเป็นผบ.หมู่ฝ่ายสืบสวน อยู่ที่ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี เพราะล่าสุดเนี่ยได้เกิด คดีฆาตกรรมขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ คนที่ไปจับกุมคนร้ายได้ก็คือจอนนี่มือปราบ ถึงขนาดเอาเรื่องราวมาถ่ายทอดแล้วก็บอกว่า จริงๆคนพวกนี้มันสมควรตาย และก็บอกว่าก็รู้ๆกันอยู่ว่ากฎหมายของบ้านเรานั้นเป็นอย่างไร แล้วก็พยายามจะบอกว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดกับญาติพี่น้องของใครคง ไม่เข้าใจ คนพวกนี้มันสมควรตายนี่คือคำพูดของ ตำรวจมือปราบนะครับคุณผู้ชมครับที่ พบเจอหรือว่าเข้าจับกุมระงับเหตุ คนร้ายในคดีสำคัญสำคัญมาแล้ว เป็นจำนวนมาก คดีนี้เกิดขึ้นจาก ผู้ต้องหาที่มีชื่อว่านายดิว เป็นลูกจ้างของร้านเกมแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีร้านเกมแห่งนี้เขามีลูกสาว ปรากฏว่าไอ้เจ้าหมอนี่ก่อเหตุนะครับฆ่ารัดคอและตอนที่มีคนไปพบศพของหญิงสาวนั้นก็อยู่ในสภาพเปลือย หญิงสาวมีอายุแค่ 25 ปีนะครับคุณจอนนี่ก็พยายามย้ำมันนะครับว่าน้องเขายังมีอนาคตอีกยาวไกล ล่าสุดควบคุมตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอ้างว่า ได้คบหากับหญิงสาวคนนี้ แล้วเกิดทะเลาะกัน พลั้งมือทำร้าย โอ้โหมันพูดจาแบบนี้นะครับคนตายพูดไม่ได้ครอบครัวของคนตายก็ไม่มีใครเชื่อ เชื่อว่าไอ้หมอนี่เนี่ยนะครับ ได้เข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ฆ่าปิดปากแล้วก็หลบหนีไปนะครับคุณผู้ชมครับ เคสนี้จอนนี่มือปราบเอามาโพสต์ไว้นะครับว่าทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำเพราะกลัวว่าคนร้ายนั้นจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ จนท้ายสุดนะครับตามไปจนถึงโรงแรมสุดท้ายละ และด้วยสัญชาตญาณ เมื่อเผชิญหน้ากับคนร้ายจอนนี่มีความมั่นใจว่าไอ้หมอนี่แหละคือคนร้ายอย่างแน่นอนจึงเข้าจับกุมตัวในท้ายที่สุดและก็ยังบอกว่าตนเองนั้นโชคดีที่หมอนี่ไม่ขัดขืนหรือว่าต่อสู้เพราะไม่เช่นนั้นคงจะเหนื่อยกว่านี้ แต่อย่างที่ผมบอกกันแหละครับเรื่องที่จอนนี่เขาเอามาโพสต์นั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจริงๆไอ้หมอนี่สมควรตาย กฎหมายบ้านเราก็รู้ๆกันอยู่คุณผู้ชมครับนี่เป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเลยนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีอนาคตอีกยาวไกลแน่นอนครับน้องก็มีอายุแค่ 25 ปีต้องมาตาย เพราะพฤติกรรมเพราะความ เลวทรามต่ำช้าแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าสิ่งที่จอนนี่มือปราบนี่ขนาดเขาเป็นตำรวจนะฮะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ เขาถึงบอกว่าจริงๆแล้วไอ้หมอนี่สมควรตายคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรกับจอนนี่มือปราบครับ